สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยเนาะ ทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมานะคะ ที่ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนเนาะ นั่นคือเอ่อทุกๆกดไลค์กดแชร์นั่นคือกำลังใจของป้าเดือนนะคะ ขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้ทุกคนนะคะ พี่น้องจ๋าที่ซอยเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมาเนาะขอให้พี่น้องปองปายสู้ผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุขกันตลอดไปเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของเจ้าของนี่แหละพี่น้องจ๋า <laughs> วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของตัวเองนี่แหละเพื่อนๆจ๋าเพราะว่า อ่าป้าเดือนก็อยากจะกลับเมืองไทยเนาะเพราะช่วงนี้เพราะว่าอ่าจะไปมีธุระหลายอย่างที่จะไปเมืองไทยก็คิดว่าจะไปธุระส่วนตัวด้วยเนาะนะคะ แล้วทีเนี้ยอ่าอยากไปครั้งนี้เนี่ยไปธุระครั้งนี้เนี่ยก็อยากจะทำธุระหลาย ๆ อย่างให้เสร็จเนาะนะคะ แล้วมาวันหนึ่งก็ต้องมาคุยกันกับแฟนกับพ่อบ้านเนาะว่าฉันจะกลับไทยครั้งเนี้ยฉันจะต้องทำธุระหลาย ๆ อย่างให้เสร็จเนาะ แฟนก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าเธอไปแล้วน่ะอย่าไปให้เสียเปล่านะไปแล้วต้องทำธุระของเธอให้เสร็จด้วย ไม่ใช่ว่าไปกลับมาแล้วน่ะไม่ได้อะไรกลับมาเลยสักอย่างหนึ่งแค่ไปเที่ยวเฉยๆอ่ะมันไม่คุ้มกันนะอ้าวทำไมถึงว่ากันอย่างนี้ล่ะ อ้าวเดือนก็บอกว่าเอ้าเธอทำไมว่าฉันอย่างนี้ล่ะก็ในเมื่อ เธอก็รู้อยู่ว่าฉันจะไปธุระเรื่องอะไรแล้วทำไมเธอจะมาบอกฉันว่าอ่า ทำธุระโน่นนี่ให้เสร็จแต่ถ้ามันไม่เสร็จอ่ะฉันก็ต้องจนปัญญาว่ามันจะเสร็จหรือไม่เสร็จถ้ามันไม่เสร็จมันเป็นไปไม่ได้ฉันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เนาะเขาพูดงี้เขาก็สั่งเลยนะว่าเธอจะต้องไปขายที่ตรงนั้นให้เสร็จนะเธอจะต้องไปทำที่ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะเอ้าเห็นเราเป็นอะไรเนี่ยฉันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของเธอนะ เธอจะมาบอกให้ฉันทำโน่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นนี่ฉันเป็นเมียนะคะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของคุณนะ ป้าเดือนก็ใส่เลยสิอืม <laughs> ป้าเดือนก็ใส่เลยสิไม่มามองเห็นเราเป็นอะไร ฉันเป็นเมียนะไม่ได้อยู่ในใต้อำนาจของเธอ แล้วฉันก็ไม่ได้ต้องการให้เธอมาสั่งฉันโน่นนี่นั่นด้วยการที่จะไปบ้านน่ะไปทำธุระส่วนตัวหรือว่าธุระอะไรก็ช่างมันอยู่ที่ เรื่องราวนั้นๆว่าฉันจะทำอะไรบ้างแล้วฉันจะทำธุระอะไรบ้างแล้วถ้ามันไม่เสร็จมันก็จนปัญญาใช่ไหมเนาะแต่ถ้ามันเสร็จมันก็ดีไปทุกสิ่งทุกอย่างแต่ ถ้าเรื่องไหนมันไม่เสร็จ มันก็ต้องเอาค้างเอาไว้ก่อนเมื่อถึงเวลากลับบ้านเราก็ต้องกลับเพราะเราไม่ได้อยู่ที่โน่นเลยเมื่อไหร่ล่ะเราก็ต้องกลับมานี่อะไรอะมาสั่งเราต้องทำอย่างนั้นนะต้องทำอย่างนี้นะเธอจะต้องฟังฉันนะเออเออไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ประเดือน <laughs> ไม่ใช่ประเดือนเนาะ ก็เลยก็วันนั้นก็เลยได้คุยกันมากมายนะคะ ก็เลยแบบว่าอ่านี่เธอจะมาสั่งฉันมากมายอย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าเธอก็รู้อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้เนี่ยฉันมีงานหลายอย่างที่จะต้องทำแล้วถ้าฉันเอาเธอไปด้วยก็ยิ่งเป็นภาระมากมายเข้าไปอีก ฉันถึงไม่อยากจะมีภาระ เพราะว่าถ้าฉันกลับไปเมืองไทยชุดเนี้ยฉันจะต้องอทำงานให้เสร็จเรียบร้อย โดยที่ไม่มีเธอ ถ้าเธอไปไหนๆจะนู่นเราจะต้องดูแลเธอไหนจะต้องดูแลเรื่ององานการอ่ะมันไม่สะดวกสำหรับกับฉัน ก็อธิบายให้เขาเข้าใจนะคะ เขาก็เข้าใจเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะเขาก็โอเคก็บอกฉันก็ อยากจะให้เธอไปทำธุระทุกอย่างให้มันเรียบร้อย แต่ไม่ใช่ว่าไปแล้วอ่ะมันไม่ได้อะไรเกิดขึ้นมาอ่ามันก็จะเสียเงินเราเปล่าๆเนาะแฟนเขาก็พูดอย่างนี้มันก็ใช่เขาพูดนะมันก็ถูกใช่ไหมล่ะคะแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าแต่ละเรื่องราวที่เราจะไปเดินเรื่องหรือดำเนินดำเนินการอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมล่ะคะถ้าเกิดว่าเราทำอะไรไม่สำเร็จหรือว่าอ่าค้างเอาไว้มันก็ไม่ได้เสียหายตรงไหน ใช่ไหมแล้วเราคิดว่าครั้งหน้าเรากลับไปเราก็ทำใหม่อีกก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องมาแบบว่ามาทำครั้งเดียวให้มันเสร็จเรียบร้อยไปเออเพราะว่าคำสั่งของคนคนหนึ่งอ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่นะคะอืมคำสั่งของใครก็ช่างถ้าเกิดว่ามันทำไม่เสร็จก็คือไม่เสร็จนะคะป้าเดือนไม่ได้คิดว่าตัวเองจะอยู่คำสั่งใครหรือว่าใครให้ใครมาสั่งว่าอ่าเธอทำโน่นนะเธอทำนี่นะอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ป้าเดือนแน่นอน <laughs> ไม่ใช่ป้าเดือนแน่นอนเนาะนะคะแต่ก็ คำว่าครอบครัวเนาะก็ต้องมาก่อนนะคะอันไหนผ่านไปได้แล้วก็ขอให้มันผ่านไปเนาะนะคะและอีกอย่างหนึ่ง เอ่อ เรื่องทุกอย่างอ่ะมันมีทางออกมันมีทางแก้เราไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าอ่า ตรงนั้นเป๊ะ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 อะไรประมาณนั้นนะคะทุกอย่างมันยืดหยุ่นกันได้แล้วเราพยายามที่จะรักษาสภาพครอบครัวเราเอาไว้เพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะ ต้องมา ทะเลาะกันโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ มาทะเลาะกันก่อนโดยที่เรายังไม่ได้เริ่มเรื่องอะไรเลยแล้วเพียงแต่เราพูดคุยกันอะไรประมาณนั้นแล้วก็จะต้องมาทะเลาะกันแล้วเนี่ยมันไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่เรื่องแล้วนะคะเราก็ควรที่จะอ่าอะไรอะเอาเหตุผลเข้ามาคุยกันเอาเหตุผลเข้ามาอ่าพูดคุยว่าอ่าเธอทำตรงเนี้ยเดินเรื่องตรงนี้ไปถึงนี่ถึงนี่แล้วนะแล้วเธอจะทำต่อยังไงแล้วเธอจะอ่าเรื่องต่อไปเนี่ยเธอจะ เริ่มต้นแบบไหนอะไรอย่างนี้กันดีกว่าไหมนะคะดีกว่าที่เราจะต้องมาทะเลาะกันก่อนที่ว่าเรื่องมันยังไม่เกิดเนาะแต่ถ้าเรื่องมันเกิดแล้วอ่ะเรามาทะเลาะกันนั่นก็คืออีกเหตุผลหนึ่งว่าว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปเออเขาถึงมาไต่ติเตือนเตือนเราได้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันพลาดไปใช่ไหมอันเนี้ยหลายๆคนก็ไม่อยากจะให้เป็นเกิดขึ้นแบบนั้นใช่ไหมล่ะแต่ถ้ามันพลาดไปแล้วอ่ะเราจะทำยังไงได้ล่ะก็ต้องปล่อยให้มัน เลยไปใช่ไหมล่ะแต่ก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะคะเพราะว่าอ่า คือพูดง่ายก็คือ Pa Duern ก็รักษาคำว่าครอบครัวไว้มากที่สุด Pa Duern ก็ยอมรับนะว่าแฟน Pa Duern ก็คือเป็นคนที่รักครอบครัวมากรัก ลูกลูกมากกว่าสิ่งอื่นใดนะคะการดูแลครอบครัวเนี่ยแฟน Pa Duern เนี่ยยอมรับว่าเขาดูแลลูกได้ดีกว่า Pa Duern นะคะเขาได้เขาดูแลลูกได้ดีกว่า Pa Duern มากๆเลยตั้งแต่ลูกยังเล็กๆเลยล่ะนะคะคืออ่า ลูกไปโรงเรียนกลับมาเขาจะต้องดูแลการบ้านดูแลเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้กับลูก แล้วอย่าง Pa Duern เนี่ยจะมีหน้าที่ดูแลอาหารเสื้อผ้า แล้วก็ ส่งลูกไปโน่นไปนี่ซะมากกว่าแต่เรื่องเรียนหนังสือหรือว่าอะไรเนี่ย พ่อเขาจะคล่องกว่านะคะพ่อเขาจะคล่องกว่าเขาก็จะรับหน้าที่นี้ไปเนาะนะคะอันนั้นยอมรับว่าเขาทำได้ดีจริงๆนะคะแต่ถ้าอีกเรื่องหนึ่งที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยในเมืองไทยแล้วจะมาสั่งเราให้ไปทำโน่นเธอทำตรงนี้นะเธอเป็นอย่างนี้นะเธอต้องไปอย่างนั้นนะอันนี้สั่งไม่ได้นะคะอันนี้สั่ง Pa Duern ไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่า เขาก็เองก็ยังไม่รู้เลยว่าเดือน Pa Duern จะไปยังไง Pa Duern เองก็ยังไม่รู้ว่า Pa Duern จะทำยังไงใช่ไหมล่ะแล้วจะมาพูดโน่นพูดนี่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้วเนาะนะคะ ก็เลยคิดว่าอืมพยายามประคองกันไว้ดีกว่าก่อนที่เราจะมีอะไรไปห้ามให้ใครมาสั่งเด็ดขาดนะคะเพราะว่าฉันไม่ใช่หมานะคะที่เธอจะมาสั่งให้ฉันนั่งหรือว่าให้ฉันเดินหรือให้ฉันวิ่งไม่ใช่ค่ะนะคะ <laughs> ลาไปแล้วนะคะคลิปนี้เอาสั้นๆเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วยังไงอืออย่าลืมเป็นกำลังใจให้ Pa Duern ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ลาไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า